ชุดสีม่วงนะคะรุ่นนี้ตัวเสื้อราคาย่อมเยานะคะเพราะว่าดารลดนะคะเก้าร้อยเก้าสิบาทคือตรงคอเนี่ยเขาจะแต่งเป็นระบายแบบนี้นะคะตรงตัวแต่งเป็นชั้นชั้นแบบนี้นะคะให้มีดีเทลแบบว่าเป็นชั้นชั้นนะคะแบบนี้แขนกระบอกตรงนะคะเป็นแขนกระบอกตรงนะคะพี่นายเขาอยากดูอะไรเหรอนี่อันนี้ใช่ไหมคะ นะคะตัวนี้นะคะแขนกระบอกตรงนะคะเป็นแขนกระบอกตรงนะคะสีม่วงนะคะสีม่วง990บาทเท่านั้นนะคะมีตอนนี้มีครบไปอยู่นะ3า4แป2 4 4่ี่สี่ี่แล้วก็สี่หมีถึง4ี่หกนะคะตอนนี้นะมีถึง4ี่หเลยค่ะสีม่วงนะคะใครรับสีม่วงนะคะก็สามารถแจ้งได้เลยตัวผ้าถุงของนาจะเป็นงานผ้านะคะผ้าทออย่างดีเลยนะแล้วก็อัดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะติด ก็ขอให้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใส่เอวได้ตั้งแต่30ถึง38เลยนะคะความยาวของผ้าถุงรุ่นนี้คือ37นิ้วนะคะดาสูง156ใส่พอดีนะคะถ้าถ้าตัวเล็กกว่าดาอาจจะต้องตัดเพิ่มนะคะประมาณนี้นะคะดาใส่พอดีนะ156คือใส่พอดีเพราะว่าดาทำแบบ ช่างเขาทําแบบว่าเต็มเต็มหน้าผ้าเลยนะคะคือยาวสุดทําเต็มหน้าผ้าแล้วนะคะประมาณนี้นะคะเป็นผ้าทอยอย่างดีเลยสีม่วงนะคะเอ,อ่อถ้าอยากได้สีซอฟลงมาก็จะเป็นชมพูกะปินะคะก็ไปได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ถ้ามีชมพูกะปิอยู่แล้วนะคะอยากได้ตัวเสื้อนะคะไปใส่คู่กันก็ได้เหมือนกันแต่ว่า,ถ,าถ้าเข้าชุดจริงๆอะ่ะต้องเป็นม่วงแล้วแหละนะคะต้องเป็นม่วงชุดนี้เลยนะคะนี่ ใครมีม่วงนะคะก็สามารถเอฟตัวเสื้อไปได้เลยค่ะ990บาทนะคะออกพันป่านี้นะคะต้องสวยนะต้องสวยนะคะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะชอออทอทานชอชิ่ง05ลูกค้าอย่าลืมจดรหัสให้ดานะเออสีอื่นให้ดูสีอื่นด้วยนะคะสีอื่นคือฟ้า อันนี้คือฟ้าวันแม่เลยนะคะเป็นฟ้าสดเลยนะคะฟ้าวันแม่เลยนะตัวนี้นะคะวันนี้ไม่ได้เอารุ่นที่มีสีฟ้ามานะคะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเชียบผ้าถุงให้ดูท้าเหลือนะเพราะว่างานเซลล์จะมีไม่กี่ตัวนะคะไซส์จะมีแค่ประมาณ2-3ถึงตัวต่อไซส์เท่านั้นนะคะตอนนี้ยังมีครบนะคะลูกค้าซื้อวันนี้มีครบนะ38 4 0 4 2ส4แล้วก็4ี่เพราะว่างานเพิ่งมาวันนี้นะคะตอนนี้คือมีครบ แต่ว่างาเซลล์มันจะหมดไวมากเพราะว่าเป็นราคาที่เป็นราคาพิเศษนะสีฟ้านะคะแล้วก็มีเขียวเขียวค่ะเขียวตัวนี้เป็นเขียวอ่อนนะคะเป็นเขียวตองนะคะเขียวอ่อนอุ้ยเขียวก็สวยนะคะเขียวก็สวยลูกค้านะคะสีเขียวแล้วก็ตัวนี้คือชมพูบานเย็นคือชมพูช็อกกิ้งพิงค่ะอ่อช็อกกิ้งพิงเน่ยจะเป็นชื่อเรียกของสีชมพูที่มีความสดมากๆนะคะ คือสีชมพูที่มีความสดมากๆเรียกว่าสี s h ก c k i n g pink นะคะประมาณนี้เลยคือเป็นชมพูแบบบานเย็นเป็นชมพูแบบชมพูสดๆเลยนะคะท้อทานชอชิง0ูย์หค่ะ990ารบาททุกสีนะคะแล้วก็ถ้าสีเก่าตอนนี้เหลือดาสามแแล้วนะใครเอาสีชมพูกระปิดกสามได้เลยค่ะแล้วก็สีน้ำตาลเหลือสีสแค่แค่ตัวเดียวนะคะอันนี้คือสีที่ดานนำมาเปิดรอบที่แล้วนะคะขายหมดเรียบร้อยนะคะส่วนสีสดๆนะคะเพิ่งมาวันนี้ เพิ่งมาวันนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะสีสีนะคะสีสีม่วงฟ้าเขียวแล้วก็บานเย็นบานเย็นจริงๆนะลูกค้าบานเย็นแบบบานเย็นช็อกกิ้งพิงค์เลยนะช็อกกิ้งพิงค์นะคะอ่ะตัวนี้นะคะสีฟ้าคือฟ้าสดแล้วก็ม่วงนะคะม่วงได้เป็นชุดเลยนะจริงๆสีฟ้าด้าก็มีผ้าถุงแต่ว่าวันนี้ดาไม่ได้เอามานะมันคนละรุ่นวันนี้ด้าเอารหัส a ศูนย์เก้ามานะคะนี่แล้วก็ตัวนี้คือสีเขียวสีเขียวนะคะเขียวแล้วก็ช็อกกิ้งพิงค์ ช็อปปิ้งพิงอประมาณนี้นะคะก็เก้าร้อยเก้าสิบบาทมีครบไปถึงสี่สิบหกนะคะข้ามเลย